สิบเม็ด สอง สี่ หก แปด สวัสดีค่ะ จุยจ๋า Channel ค่ะพี่น้องค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ค่ะได้เมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำตกลูกชิ้นเนื้อค่ะ เผ็ดจัดจ้านค่ะปรุงมาเรียบร้อยค่ะมื้อนี้ มากินกับพริกจี่แล้วก็จิ้มกะปิค่ะพี่น้อง มีแคบหมูมาพร้อมค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ ใส่กระเทียมเจียวลงไป หมัก ขวดใหญ่ๆเลยค่ะ เส้นหมี่ขาวค่ะ อืมลืมกินมะระ สิบเม็ด สองสี่หกแปดไอ้แปด ใช่ค่ะสองสี่หกแปดแปด ไปค่ะ อืม อืม น้ำตาซึม <laughs> น้ำตาไหล <laughs> สองสี่หกแปดสิบ เอาละค่ะพี่น้องคะเผ็ดจนน้ำตาไหลเลยค่ะ ถ้ามักชอบคลิปนี้จุ้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จุ้ยจ๋า Channel ด้วยเด้อค่ะ คือเก่าค่ะ ถ้ากินบ่สุภาพก็ต้องกราบขอโทษขออภัย พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูหน้า สวัสดีค่ะ